เมื่อไหร่บ้านตู่ที่เขาใหญ่จะเสร็จอยู่ๆเขาก็บอกพี่ดุ๊กผมมีบ้านที่กรุงเทพครับ
ใช่ครับ
พี่ดุ๊กมาดูสวนให้หน่อยไปลุยนี่คนนี้อยากได้ฟิตเนสคนนี้บอกเอาไว้ก่อนสรุปมุมที่มองเห็นจากระเบียงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มองสวนได้
อืม ครับ แล้วมันจะสูงไปกว่านี้อีกครับ
ไม่ฮะไม่ได้พรวดพลาดขนาดนั้นเขาไม่ได้โตแบบตื่นเช้ามาแล้วแม่งขึ้นมาอันนั้นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
<laughs> อันนั้นคือถั่วละ
เราอาจจะต้องมานั่งคุยกัน pattern ของลายที่มันอาจจะปรับตรงประตูหรือปรับตรงนี้เพื่อให้มัน
ฮะ
match กันทำไปพี่ไม่ได้เป็นคนอยู่นี่ถูกปะ
อยู่ได้นะมาเดี๋ยวผมมีห้อง
เอ้ยเดี๋ยวจะมานั่งฟังเพลงเว้ย
<laughs> มีห้องแขก
<laughs> อ่าหลายคนถามผมมาตลอดเลยนะว่าเมื่อไหร่บ้านตู่ที่เขาใหญ่จะเสร็จ <laughs>
พับโปรเจกต์ไว้ก่อนเลยค่ะ
พอพับเสร็จปุ๊บแล้วมันบูมขึ้นมาเป็นหลังนี้ที่กรุงเทพ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเดี๋ยวเราว่ากันแต่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เลยต้องมาลุยต่อแล้วก็น้องเนี่ยเขาก็อยู่ๆเขาก็บอกพี่ดุ๊กผมมีบ้านที่กรุงเทพครับ
ครับ ใช่ครับ
พี่ดุ๊กมาดูสวนให้หน่อยไปลุย
ครับผมเชิญครับ
อันนี้เนี่ยบ้านค่อนข้างจะเต็มพื้นที่นะเพราะฉะนั้นเราจะเหลือโซนนี้ที่เป็นโซนไฮไลท์ที่เป็นสวนของเรา
ใช่ครับ
จริงๆเราแอบเข้ามาคุยกันแล้วรอบนึงแหละแล้วก็เลยพี่ก็รู้ว่าตรงนี้มันจะเป็น
ใช่ครับ
terrace ที่เป็นกระเบื้องขาวดำแล้วตู่อยากสร้างความ
ครับใช่ครับ
private ตรงนี้ด้วยการทำ facade
อ่ะใช่อยากมีปราสาทตรงนี้
อ่า มี facade ซึ่งอันเนี้ยไปคุยกับอลูเฟนแล้ว
ใช่ครับ
มีอลูเฟนและข้างในก็มี เอ บี แอนด์ ดับเบิลยู ด้วย
เป็นพวกประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมใช่
ก็เลยต่อมาที่อลูเฟนแต่เราอ่ะจะต้องมาคุยกันก่อนเพราะว่าผมแอบดีไซน์ขึ้นมาให้ประมาณหนึ่งลิงก์ความขาวดำลิงก์อะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่พี่อยากลิงก์กับตรงนี้ไงตัวบ้านของคุณก็เป็นแบบ
ใช่ ครับ ได้เลยครับ
frame สีดำบ้านสีขาวมันมันลิงก์แล้วมันดูแบบ
อืม
modern neoclassic มีความร่วมสมัยพี่ก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ต้องเป็นไฮไลท์ที่เป็นต้นหลักเลยที่มองจากห้องต่างๆได้แม้กระทั่งข้างบน
ค่ะ
ครับ
มองว่าน่าจะเป็นเสม็ดแดงที่แบบลีลาสวยๆหรือต้นใดๆที่คุณชอบ
อืม
มีสองต้นที่เคยเห็นพี่ดุ๊กเอาไปลงที่ไหนวันก่อนที่มันมีบอก
มีมั่งมีกับเสม็ดแดง
เสม็ดแดงกับมั่ง
คืออย่างนี้มั่งมีฟอร์มเขาจะค่อนข้างตรง
ฮะ
อืม
ขึ้นไปแล้วก็ไปแผ่บานข้างบนใช่ไหมฮะแต่ถ้าเสม็ดแดงเนี่ยมันอาจจะมีฟอร์มที่แบบว่าเป็นหนึ่งอันเลี้ยวเลี้ยวกันไป
ไปฮะ ฮะ อ่า
โอ้แต่เมื่อกี้พี่ดุ๊กเปิดเสม็ดแดงให้สวยมาก
อ่าอ่า สวยมากเลยใช่ไหม
บ้านแมนการินสวยไม่เป็นไรเราต้องใช้เวลาในการที่จะเสาะหาแต่มันจะเป็นต้นไฮไลท์ที่เราจะลงทุนกับมันดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระบะขึ้นมาเขาอยากได้
อ๋อเหรอครับ ได้ฮะ ครับ
ฟิตเนสใช่ไหม
ฟิตเนสเราฟันธงกันหรือยังว่าเอาหรือไม่เอานี่คนนี้อยากได้ฟิตเนสคนนี้บอกเอาไว้ก่อนสรุป
อืม
เอาไว้ก่อน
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 ใช่ครับ
ถ้าเอาไว้ก่อนเอาอย่างนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพี่จะไม่ใส่อะไรเยอะมากเพื่อรองรับอนาคต
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเค
อืมดีกว่าไหมฮะอืม
อนาคตอยู่อยู่อยากค่อยเติมค่อยว่าไปหรือว่าชิงช้าที่เก๋ๆตั้งก็ยังโอเค
ฮะ
อ่า
ฮะฮะ
อ่าหรือจะเป็นน้ำที่เอามาตั้งแบบง่ายๆที่มันไม่ต้องทำโครงสร้างเยอะพี่ว่าให้ค่อนข้าง
ฮะ
plain เอาไว้รออนาคตส่วนตรงนี้เนี่ยเราดีไซน์มาประมาณหนึ่งเป็น
อ่าอ่า
ที่คุยไว้ตอนเนี้ยมันเป็นประตูตามที่พี่ออกแบบมามันจะเป็นประตูเปิดใช่ป่ะฮะสองบาน
บานเลื่อนซ้อนหรือ อ๋อเป็นบานเปิดทั้งหมด
ใแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นบานเปิดอะตัวลายข้างในฮะของฝั่งนี้ที่ไม่ได้เปิดที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะมีขอบบนขอบล่างแล้วก็เป็นลายลายลายที่เราออกแบบไว้แต่พอมีประตูปุ๊บมันจะมีเฟรมเพิ่มขึ้นมา
มันจะมีเส้น ฮะ
ทำให้ลายมันไม่เท่ากัน
เราอาจจะต้องมานั่งคุยกัน pattern ของลายที่มันอาจจะปรับตรงประตูหรือปรับตรงนี้เพื่อให้มัน
ฮะ
match กัน
ให้มัน match กัน
ทีนี้ถ้าตู่ไม่เปิดตรงนี้จะโปร่งๆซึ่ง
ฮะ
ใช่ค่ะ
พี่เห็นด้วยนะเพราะว่าพี่กลัวว่าตรงนี้พอสุดท้าย
ฮะ
final ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยจาก step เนี้ยมันจะต้องเป็นกรวดแล้วก็เป็นตัวกระบะแล้วตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันจะเป็นหญ้าอะไรว่าไปพี่ก็รู้สึกว่าเพื่อไม่ให้มันแห้งแล้งตรงนี้น่าจะต้องมี
ฮะ
layer ของ ไม้พุ่มต่างๆนิดหน่อย
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
มุมมองที่พี่ว่ามันคือไฮไลท์ของบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการตามพี่ว่าพอมองไปกระเบื้องขาวดำแล้วก็มีกระบะขึ้นมาอาจจะมีขอบขาวดำลิงนิดหน่อยต้นเสม็ดแดงหรือต้นใดๆสวยๆเด่นๆมีมี green green ข้างล่างมีหินแล้วก็มีตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วไปอีก
ฮะ
layer หนึ่งเพื่อพรางความรู้สึกของความเป็นหมู่บ้านอะ
ครับ
ตรงนั้นนะฮะก้อนเวิ้งนั้นนะที่เราจะใส่ไซเข้ามาแล้วก็มีต้นที่มันกลางๆสูงขึ้นมาช่วยกันพรางกับไอ้ต้นของหมู่บ้าน
ไซเกาหลี ครับ
นึกออกใช่ไหมฮะมันมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ย
ฮะ เป็น area ของของเรา
อ่าเป็น area ของเราอาจจะใส่ซ้ายขวาตรงเนี้ยมุมเนี้ยจะเป็นมุมที่ไฮไลท์ที่สุดทีนี้มุมที่มองเห็นจากระเบียงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มองสวยแล้วก็ระเบียงด้านบนพี่ว่ามันโอเคเพราะว่ามันจะทำให้ตรงนี้ดูร่มรื่นด้วยนึกภาพออกปะฮะขึ้นอยู่กับต้นที่เราหาได้
ครับ แล้วมันจะสูงไปกว่านี้อีกป่ะฮะต้นพวกนี้
ไม่ฮะพวกนี้มันไม่ได้แบบไม่ได้พรวดพลาดขนาดนั้นเราคอยคุมมันได้อยู่แล้วเขาไม่ได้โตแบบตื่นเช้ามาแล้วแม่งขึ้นมาอันนั้นแจ็คผู้
อ่า
ขยะ
ฆ่ายักษ์
<laughs> อันนั้นคือถั่วละ
<laughs> นะอามาดูห้องนี้ห้องเด็กน้อยขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมมุมนี้เป็นมุมที่
อืมสวย
จะได้ร่มเงาได้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นพี่ว่าห้องนี้น่ารักเลยแหละ
อืม ใช่ฮะ
แล้วตรงนี้อยู่มีเก้าอี้นั่งที่เป็นสักสองที่นั่งตรงนี้ก็เป็นสวน
เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่ารอบๆคือตอนแรกอะเรื่องทรงกระถางอะผมก็ไม่ติดแต่ว่าคุยกับนุชเราก็นึกถึงทรงบ้านว่ามีแต่เหลี่ยมหมดเลยแล้วก็นึกไม่ออกว่าในมุมของดีไซน์นะการแบบเหลี่ยมไปหมดแล้วมันมีกลมมาอันเดียวมันจะแปลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
นะจ๊ะ ใช่ ไม่ไม่ไม่แปลกครับไม่แปลกมันก็จะช่วยทำให้บ้านมันดูนุ่มขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กลมมันเดียวหรอกมันมี
ฮะ อ่า
curve ตรงนั้นแล้วสุดท้ายเดี๋ยวจะมีกระถางกลมอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ไม่ไม่
อืมอืมอืม
มาเบรกใช่ไหมคะ
ได้แปลกไม่ได้แปลกเติมตรงนี้ให้มี layer ของสวนได้ฟันธง
ค่ะ อย่างนี้
จบเลยได้
อืมอืม
ตามนั้นอ่ะงั้นเราเราฟันธงหนึ่งเรื่องคือเรายังไม่เอาฟิตเนสตรงนั้นเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ที่สองคือกระบะเนี่ยเราไม่เอายกขึ้นโอ้ โอ้โหโอ้
อืม
โห
<laughs>
เดี๋ยวก็มีเชื่อเหอะ
เออ
แล้วเราเหมือนอยากได้เหมือนแบบเป็นคนออกกำลังกายเยอะด้วยนะแต่ไม่ใช่
จริงๆแล้วไม่ได้ออกกำลังแต่อยากได้
แต่อยากได้
อ่ะก็เผื่อพื้นที่ไว้ให้แล้วเดี๋ยวให้เขาแบบว่าว่ากันเองว่าถึงเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะ
ค่ะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้กระบะเราเราไม่ก่อขึ้นนะเราทำแค่กั้น curb แล้วก็นี้เราจะเทลีนแล้วก็ใช้เป็นกรวด fix
อืมอืม
ทีนี้เรื่องลายลายที่พี่จะโยนมาขาวดำนิดนึงติดไหมเหมือนจะติด
อืม เออผมยังรู้สึกว่า
ขอดูภาพก่อนได้ไหม
ได้ครับลองดูภาพก่อนได้ครับแต่ว่าแค่แค่แบบเออผมไม่ไม่รู้สึกว่าลายแค่เนี้ยพอแล้วสำหรับผม
พี่โตได้ไหมอืม อืม
อ่าตรงเนี้ยแอบอยากให้มันธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอืมใช่ใช่
ดูเรียบขึ้น พี่จะทำให้ดูสองแบบ
ได้ครับได้
ครับ ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าปลูกเรือนเราต้องตามใจผู้อยู่
ครับผม
แต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ
ฮะ
พี่ก็เชื่อว่าถ้ามันใส่แค่นิดหน่อยอ่ะมันอาจจะโอเคเพราะว่าคือโดยโดยเทคนิคพี่อ่ะพี่จะมีการโยนเรื่องของของสีของลายอะไรไปกระจายไปเพื่อให้มันลิงก์กันแค่นั้นเองดูสายตาเขานะเขาแอบเกรงใจเรานิดนึง
ผม อืมอืมอืม เกรงใจพี่ดุ๊ก
ไม่ต้องเกรงใจดีวะมันก็ต้องคุยกันให้เคลียร์ว่าว่าอยากได้อะไร
ฮะฮะ
เพียงแต่ว่ารถพี่ก็จะเอาสไตล์ที่ที่พี่คิดว่ามันน่าสนใจนะมานำเสนอซึ่งเข้าใจได้ฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำไปพี่ไม่ได้เป็นคนอยู่นี่ถูกป่ะ
มาอยู่ได้นะมาเดี๋ยวผมมีห้อง
เอ้ยเดี๋ยวจะมานั่งฟังเพลงเว้ย
<laughs> มีห้องแขก
<laughs> ไม่ใช่ว่าเกรงใจกันแล้วพอออกมาปุ๊บก็แบบพี่ดุ๊กทำให้ไงก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่
มันไม่ได้
อืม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 
าค่ะค่ะ
อืมอ่าโอเค